โอเคครับผมก็สวัสดีและก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็จะมาสอนตั้งค่าในเกม HEH กันบ้างนะครับผมก็มาดูกันเลยนะครับผมการตั้งค่าของผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ บอกกันเลยนะครับว่าจะไม่มียิงผ่านไหล่นะครับผมโอเคครับผมมาดูอันแรกนะครับผมก็คือ บรรทัดแรกจะเป็นโหมดอัตโนมัตินะครับผมก็คือเล็งเป้าไปหาศัตรูนะก็คือจะเล็งยิงอัตโนมัติเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องกดยิงเองนะครับผมทางซ้ายคือเลือกยิงเองทางขวาให้มันยิงเองอัตโนมัตินะครับผมแนะนำว่าปิดไว้ดีกว่านะครับต่อมาบรรทัดที่2นะครับก็คือยิงพร้อมเล็งนะครับผมทางซ้ายจะเป็นยิงแบบไม่ขึ้น scope ทางตรงกลางจะเป็นขึ้น scope ทางขวาจะเป็นแบบกึ่งอัตโนมัติหรือเปล่าผมอันนี้ผมไม่แน่ใจครับผมต้องลองไปดูนะส่วนตัวผมเลยตรงกลางครับผมแล้วก็ต่อมาจะเป็นโหมด snipe นะครับผมซ้ายกดยิงเอง ขวากดค้างไว้แล้วก็ปล่อยเพื่อยิงนะครับผมต่อมาเป็นโหมดลูกซองก็เช่นเดียวกันนะครับผมทางซ้ายคือกดยิงเองนะครับผมทางขวาคือกดค้างแล้วปล่อยเพื่อยิงนะครับโหมดกล้องคือทางซ้ายสุดเป็นปุ่มแตะตรงกลางคือปุ่มโฮครับผมทางขวาคือกึ่งอัตโนมัตินะครับส่วนตัวผมเลือกตรงกลางนะครับคือกลับด้าน gyro นะครับผมคือผมจะไม่กลับด้าน gyro เลยนะครับผมจะเลือกเป็นขวาสุดนะครับผม ต่อมาจะเป็นการตั้งค่าขั้นสูงนะครับผมก็คืออันแรกจะเป็นช่วยเล็งนะครับไปทางซ้ายคือปิดปรับทางขวาคือเปิดนะครับมาเป็นปรับมุมมอง FOV นะครับผมก็คือปรับให้มันสุดเลยนะครับผมแล้วก็ทักษะ FOV อันนี้ผมก็เปิดไว้แล้วครับแล้วก็เอฟเฟกต์การสั่นของหน้าจอผมเปิดไว้นะครับผมเลือกทางขวาไว้หมดเลยนะครับ ปุ่มถ่ายภาพหลังหมุนกล้องอันนี้ผมก็เปิดไว้นะครับปุ่มถ่ายภาพทางซ้ายหมุนกล้องผมก็เปิดไว้นะครับแล้วก็ปุ่มสลับอาวุธอัตโนมัติผมก็เลือกทางขวาไว้นะครับผม โอเคครับผมอันนี้ผมจะไม่ค่อยอธิบายอะไรมากนะครับก็ดูตามหน้าจอได้เลยนะครับผมแล้วก็ลองปรับดูนะครับถ้าผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยในนาทีนี้ด้วยนะครับผมนี่ก็ตามนี้เลยนะครับผมก็ เปิดไว้เกือบจะหมดเลยนะครับการใช้เกราะต่อเนื่องผมเปิดการใช้ยาต่อเนื่องผมเปิด ซ่อนเกราะเมื่อโดนยิงผมก็เปิดนะครับผมไม่งั้นจะโดนยิงเวลาเก็บของนะครับ ต่อมาอันนี้ผมก็บางตัวผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรนะครับว่ามันเป็นอะไรแต่หลักๆก็คือการหยิบ scope อัตโนมัติอันนี้ก็เปิดไว้นะครับส่วนมากผมเปิดไว้หมดเลยนะครับผมจะไม่ค่อยปิดเลยนะ หน้านี้มันแปลแล้วมันงงๆครับผม ถ้าใครรู้ก็พิมพ์บอกได้นะครับใต้เมนต์นะครับ โอเคข้อมูลหน้านี้ก็ตามนี้เลยนะครับผมก็ลองอ่านแล้วก็ทำการปิดเปิดทดสอบในห้องซ้อมดูนะครับผม โอ้กว่าจะแปลเสร็จนะครับวุ่นวายกันเลยทีเดียว ต่อมานี่ก็จะเป็นการตั้งค่าความไวของผมนะครับอันนี้การความไวในการปัดนิ้วของผมนะครับผมอันนี้ เวลาปัดนิ้วเวลายิงผมปิดไปเลยนะครับผมไม่ใช้นะครับครับผมต่อมาเป็นการเปิด gyroscope นะครับผมการควบคุมของ gyroscope นะครับ โอเคครับผมต่อมาก็เป็นการตั้งค่า gyro นะครับผม บรรทัดแรกสวิตช์ gyro อ่ะผมเปิดตลอดนะครับ gyro ย้อนกลับปิดแนวตั้งปิดแนวนอนปิดครับผมความไว gyro ก็ประมาณนี้เลยครับส่วนรูปแบบ gyro อันนี้ผมเป็นปรับแต่งนะครับผม โอเคครับผมต่อมาก็เป็นโหมดภาพนะครับผมบรรทัดแรกจะเป็นคุณภาพของภาพ อันนี้ปรับเป็นสมดุลก็พอนะครับ ส่วน frame rate ปรับเป็นสูงสุดนะครับผมจะทำให้การเล่นของท่านผู้ชมนั้นลื่นไหลและก็ภาพสวยงามนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็เป็นการปรับสีของเป้านะครับผมส่วนผมจะใช้เป็นสีเขียวทั้งหมดนะครับเพราะผมชอบสีเขียวนะครับ โอ้กว่าจะแปลให้ท่านผู้ชมได้หมด ก็ เหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันนะครับผมประมาณ 2 ชั่วโมงเลยนะครับผมก่อนผมจะทำเสร็จยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมนะครับเล่นเกมนี้ให้สนุกนะครับผม เป็นเกมที่เรารักนะครับ ผมรู้สึกดีใจมากเลยนะที่เกม Movement แบบนี้ให้กลับมาให้เราได้เล่นอีกนะครับ ผมรู้สึกแบบตื้นตันใจมาก เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ผมจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็ รอดูรับชมนะครับผม